เร็วนะจ๊ะ
สวัสดีครับนั้นๆอยู่กับผม เอส พี ดี version สอง วันนี้คนจากต่างประเทศมาอยู่กับผมด้วย แนะนำตัวหน่อย
ไม่
<laughs> คนขี้อาย
เฮีย
โอเค วันนี้ผมจะมาใช้ไอ้ตัวคันนี้นะ ชื่อ
เอ้า
ชื่อ
เขาออกมาที่
ชื่อ
ออกมา
คันนั้นมีชื่อว่า ชื่อ เอ๊ะ ชื่อว่า
โอ้โห ระดับยาก
บี ที เจ็ด ผมอ่านคันนี้ไม่ออก อังงั้นเลยไปเถอะ
ระดับยากเลยนะ อันนี้คือระดับยากแล้วเหรอ
ยากสุดแล้ว แป๊บนึงนะครับ เน็ตมันช้า มาดูกันว่าผมจะชนะหรือไม่ชนะ แต่ผมว่าผมชนะแน่ๆรถถังสามขีด
เล่นเกมเหมือนของพี่เป้เลย
ใช่ไง ทำ YouTube เปิดเปิดเปิดแม่งให้หมดเลย ว้าว เค วี วัน นี่นะ เค วี วัน แบบสวยงาม ทำไมผมช้ามากเลย หรือผมไปถอนนั่นออกก็เลยช้า เออ น่าจะใช่ reload ช้าไหมลองดู ใช่ reload ช้าก็ตามมาด้วย ไหน อยู่ไหนจ๋าไหนจ๋า มาแล้วจ้า เลี้ยวหักศอก ไหนอ่ะ อยู่ไหนนายจ๋า นายอยู่ไหน อีฟอีเดอะดอลลาร์ดอลลาร์ฉันเห็นดอลลาร์อยู่ตรงนั้น แบตเหลือห้า อี เอาอยู่หลังตึกก็ไม่บอกเนาะ จะยึดก่อน ต้องมาทางนี้หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าครับนั้นๆบอกผมที
เดี๋ยวต้องออก
ไปแล้วผมไม่ยึดแหละ
มา
เดี๋ยวก็มีคนมายึดเอง
สี่
เฮ้ยผมเจอแล้วตัวการปัญหา
ผมเจอนอนนะ
แตก อ้าวมันไม่แตกหรอครับพี่น้อง ปัง แตก นั้นนั้นผมเห็นแล้วอีกสองตัวน่ารำคาญ นี่นั่นคือ U S U แปด แปดหรือห้าอ๋อแปดห้า U S S U แปดห้า เออยิงไม่โดน เออโดนแล้ว ไม่เจ็บหรอกนะ นี่ไง แปดสิบห้า damage นี่ระเบิด ผมเจออีกคันนึงแล้วไม่ต้องมาซุ่มนี่ยิงแม่งเลย พังตีนกระพับ ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ โอ้สวยแล้วโอ้ยเจ็บ เอ้ยเจาะ โอ้ไม่เห็นเจาะเกาะเลย นี่ไงเครื่องยนต์เสียหาย ที่เราออก ผมต้องไปพังยานสี่เหลี่ยม นั่นไงยานสี่เหลี่ยมอยู่นั่น เอ้ยไม่สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมมือเรียกยังผิดเลย อยู่ไหนลุกขึ้นมาเร็วน้อยเจ้า
แล้วจัง
ยิงโอ้ยยิงไม่ได้ทำไมมันยิงผมโดนร้อยหกสิบกว่า
แต่นี่
เออ ผมต้องขึ้นไปใช่ไหม ผมไม่
เราพยายามจะทำหน้าที่แทนอยู่
ดีมากอ้ายแตก ทีมผมแพ้วันนี้แน่ๆสู้ๆเขาเพื่อน
แม่เอา
เอ้ยยิง
แม่เอาเผาออกไปหน่อย
เอ้ยยิงไม่โดนอีก ยิงสิเอ้ยเดี๋ยวสามคนเองเพื่อนสู้ให้ได้ เพื่อนเล่นเป็นไหมเนี่ย เพื่อนใกล้แตกแล้วนะเพื่อน แตกโชว์โง่ชาวบ้านเขาดูอีก โดนโชว์โง่เขาชาวบ้านเขาดู พวกกูมันโง่เล่นโง่เลย อย่างน้อยก็ทำลายได้สองเยอะสุดก็สาม ซื้อช่วยพิเศษอะไรวะ โอเคฮะ คลิปนี้ก็ต้องจบไปแค่นี้ฮะ เดี๋ยวมาดู part หน้าต่อว่า part หน้าผมจะได้คันไหนมาบ้าง ในหนึ่งคันนี้ อืม เนี่ยฮะ ในหนึ่งคันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ระหว่างคันนี้ กับคันนี้ มาดูกันว่าผมจะได้คันไหน ติดตาม part หน้าได้ที่ช่องนี้ บ๊ายบาย